แม่นางน้อย เจ้าไม่ได้ต้องการช่วยข้า แต่เจ้าต้องการให้ข้ากินวัตถุที่มีพิษเช่นนั้นเหรอ
เจ้าไม่ต้องกังวลไป มันไม่ได้อันตรายถึงชีวิต แต่หากว่ามันจะกำจัดความคิดของตัวเจ้า หากเจ้าคิดร้ายต่อฉู่เฟิง เจ้าก็จะทุกข์ทรมานตลอดชั่วชีวิต แต่ถ้าหากเจ้าไม่ได้คิดร้ายต่อฉู่เฟิง มันก็ไม่ได้แสดงผลอะไรทั้งสิ้น
เฮ้อเฮ้อแม่นางน้อย ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ไว้ใจข้า ซึ่งข้าเองก็เข้าใจเป็นอย่างดี แล้วเหตุใดข้าถึงต้องเชื่อเจ้าด้วยเล่า ถ้าเกิดมันไม่ใช่กำจัดความคิดของข้า แต่เป็นวัตถุที่ควบคุมจิตใจของข้า เพื่อพวกเจ้าจะได้สั่งให้ข้าทำในสิ่งที่ข้าไม่ต้องการเล่า
เจ้าไม่มีทางเลือก หากเจ้าไม่สร้างรูปแบบค่ายกลลำเลียงวัตถุนี้เข้าไป พวกข้าก็จะออกไปจากที่นี่ทันที และหลังจากนั้นเจ้าก็จะอาศัยอยู่ภายในหอคอยอสุรานี้ตลอดไป ตันต้านอย่าไปสนใจเลย พวกเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ช้าก่อน ข้ายอมแล้ว ข้าจะกลืนกินเจ้าสิ่งนั้น
ฮ่าฮ่าฮ่า เอาล่ะ สามารถสร้างค่ายกลลำเลียงได้รวดเร็วอะไรเพียงนี้ สัตว์ผู้ตนนี้ช่างทรงพลังยิ่งนัก เขาจะต้องอยู่ในระดับจอมเวทชุดคลุมสีม่วงไม่ผิดแน่
หนุ่มน้อยรีบส่งวัตถุนั้นเข้ามา ข้าจะกลืนกินมันเดี๋ยวนี้แหละ
ข้าจะส่งให้เดี๋ยวนี้แหละ
เฮิม อร่อย หนุ่มน้อย ข้าได้กลืนกินวัตถุนั้นตามที่เจ้าต้องการแล้ว ตอนนี้เจ้าก็จัดเตรียมค่ายกลเชื่อมมิติตามที่บอกเถิด หากเจ้าผสานพลังพร้อมกับข้าไม่เกิน10 วันข้าก็จะสามารถทำลายค่ายกลชนิดนี้และออกไปได้
ผู้อาวุโส ข้ามีเรื่องที่อยากจะขอให้ท่านช่วย
หากเจ้าคืนอิสรภาพให้กับข้าได้เท่ากับว่าข้าเป็นหนี้บุญคุณเจ้า หากเรื่องใดที่ข้าสามารถทำได้ข้าจะทำมันให้กับเจ้า
ภายนอกตระกูลเจี้ยกำลังโจมตีกองกำลังพลังเวท ข้าอยากจะให้ท่านช่วยพวกเขาจนคว้าชัยชนะในครั้งนี้ หลังจากเรื่องนี้จบลง ข้าอยากให้ท่านไปช่วยชีวิตคนอีก2คนเท่านั้น สิ่งที่ข้าขอมีเพียงเท่านี้
หากข้าสามารถทำมันได้ก็ไม่มีปัญหา ข้าจะช่วยเจ้า รีบสร้างค่ายกลเถอะ ข้าทนรอต่อไปไม่ไหวแล้วที่จะออกไปจากที่แห่งนี้
ภายนอกหอคอยอสุรา ย่า ท่านบรรพชน ท่านบรรพชนท่านเป็นอะไรไหม ไม่ต้องกังวล ข้าไม่เป็นอะไร แย่แล้ว ท่านบรรพชนกำลังอ่อนแอลงมาก การที่ท่านไม่ยอมแสดงอาการ เพราะไม่อยากให้เหล่าลูกศิษย์รู้สึกเสียขวัญกำลังใจ ฮ่าฮ่าฮ่า กู้เทียนเฉิน เจ้าอ่อนแอลงไปมากนะ คืนนี้กองกำลังพลังเวทและตัวเจ้านั้นจะต้องจบลงอยู่ที่นี่แหละ เจี้ยซื่อ อย่าได้ใจตัวเองให้มันมากนัก ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจ เจ้าก็ไม่มีทางได้แตะต้องกองกำลังพลังเวทของข้าเป็นอันขาดท่านบรรพชน อย่าได้ฝืนตัวเองไปเลย พลังของท่านบรรพชนช่างรุนแรงอะไรขนาดนี้ ดูเหมือนว่าพวกเราคงไม่จำเป็นจะต้องกังวลแล้ว ศึกในครั้งนี้จะต้องมีผู้ที่ชนะ ยังเหลือพลังอยู่สินะ แต่เจ้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า แม้ว่าเจ้าจะโจมตีสุดกำลัง เจ้าก็ไม่สามารถเอาชนะข้าได้ ย่า ฮ่าฮ่า <coughs> ท่านบรรพชน เฮ้อย่าข้าไม่เป็นอะไร พวกเจ้าไม่จำเป็นจะต้องเข้ามายุ่ง ท่านบรรพชน ตอนนี้ท่านบาดเจ็บ พวกข้าไม่สามารถทนดูเฉยๆได้ บัดซบ ข้าเข้าใกล้ไม่ได้เลย ไอระยำนั่นปลดปล่อยพลังออกมาได้น่ากลัวยิ่งนัก ไหนล่ะ เจ้าฉู่เฟิงมันอยู่ที่ไหน ข้าไม่รู้ ฉู่เฟิงเจ้าอยู่ที่ไหน ฉู่เฟิงออกมาเดี๋ยวนี้นะ บอกข้ามาว่ามันอยู่ที่ไหน ข้าไม่รู้ งั้นก็ดีเลย ฮ่าท่านบรรพชน กล้าดียังไงถึงได้มาทำร้ายท่านบรรพชนแบบนี้ ได้โปรดอย่าทำอะไรท่านบรรพชนเลย ฮ่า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 ฉู่เฟิงไอคนขี้ขลาดเจ้าไม่กล้าออกมาอย่างนั้นเหรอ จงจำไว้ให้ดี ทุกคนที่อยู่ที่นี่ต้องตายไปนั้น ทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าเจ้า กู้เทียนเฉินเอ๋ย กู้เทียนเฉิน ไม่ใช่ว่าข้าเป็นคนไร้หัวใจหรอกนะ แต่เป็นเพราะว่ากองกำลังพลังเวทมีแต่ผู้ที่ไร้ความสามารถ หากฉู่เฟิงปรากฏตัวออกมาข้าอาจจะไม่สังหารเจ้าก็เป็นได้นะ แต่ช่างน่าเสียดายที่มันหนีไปแล้ว และเพิกเฉยบรรพชนของมัน หากเจ้าจะโทษก็จงไปโทษฉู่เฟิงเถอะ แม้ว่าวันนี้เจ้าจะสังหารข้าและทำลายกองกำลังพลังเวทลงได้ แต่ด้วยศิษย์ที่โดดเด่นอย่างฉู่เฟิงจะทำให้กองกำลังพลังเวทของข้ากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งในไม่ช้าแน่ เขาจะเก่งกาจยิ่งกว่าตัวของข้าและเหล่าบรรพชนแห่งกองกำลังพลังเวท เขาจะอยู่ในจุดสูงสุดที่ไม่เคยมีผู้ใดไปถึง เขาจะทำให้กองกำลังพลังเวทนั้นยิ่งใหญ่และทำลายล้างตระกูลเจี้ยของเจ้าจนไม่เหลือสิ้น แม้ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ไม่มีทางที่จะหยุดยั้งฉู่เฟิงได้ กู้เทียนเฉิน เจ้าอยู่ในสภาพเช่นนี้แต่ก็ยังกล้าปากดีอีก ไม่ว่าจะเป็นฉู่เฟิงหรือว่าศิษย์คนอื่นๆของกองกำลังพลังเวท ข้าเจียซื่อจะปิดชีพของมันจนไม่เหลือสิ้น อัก ฮ่า พวกเจ้าไปเจอกันในนรกก็แล้วกันนะ นั่นมันอะไรกัน ข้าขยับไม่ได้ ช่างเป็นรังสีพลังที่แข็งแกร่งยิ่งนัก ข้าไม่รู้ว่าผู้อาวุโสพักอาศัยอยู่แถวนี้ หากข้าไปรบกวนท่านโปรดอภัยให้ข้าด้วย ข้าก็คือคนที่เจ้าอยากจะสังหารข้ายังไงเล่า ฉู่เฟิง จื้อหลิง
เจียซื่อ กู้เทียนเฉิน พวกเจ้าจำข้าได้ไหม
ท่านคือ หรือว่า